ไปน้องพ่อพี่น้องเอ้ย ปาโต ขออนุญาตเด้อเนาะ ปาโต วันนี้บ่หามบนพักบนเช้านะฮะ โอ้มามาขึ้นมาเทิงนี่เด้อมา อ่าแนะนำให้ทางน่ะป้าลุงเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเฮ้ยบนน้องนอนได้ซะฮะ
อยู่ในบ่
อยู่ในพุ่นบ่อยู่ในพุ่นจักคนก็หาม
คนเดียว
คนเดียว โอ้น้องนอนกับไผน่ะ
นอนคนเดียวเลย
นอนคนเดียวเลย
โดย
โอ้ตัวนี้เลยซะ
พ่อเฒ่าก็นอนนี่
พ่อเฒ่าก็นอนนี่แม่ตู้ได้ซะ
โตะนอนลุ่ม
แม่ตู้นอนลุมผู้
โดย
โอ้ไฟฟ้านี่คือเอามาแต่ทางใดจ้ะนี่ฮะ เอาเข้าเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
โดย
โตโตลงมาแล้วเนาะ โอ้มีไฟฟ้าจับเจียวอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเวลาฟ้าลมฝนตกมาได้ซะฮะ
ก็ชดอยู่นี่
บ่ได้หัวบ่
หัวอยู่
หัวอยู่บ่ โอ้ โดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวเนาะอ่าหรือว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนอ่ามาหาทางครอบครัวหนึง ก็เป็นครอบครัวที่แบบว่า คนก็หลายแน่อ่าแล้วก็ อ่าอยาก ค่อนข้างลำบากแน่เนาะพ่อพี่น้องอ่าในเรื่องความอยู่ความกินเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องก็ยังบ่ได้เคยอ่ามาถ่ายจักเทื่อแต่ก็ทางคณะ เอฟ ซี ก็คือสิฮู้จักเพิ่นดีเนาะพ่อพี่น้องอ่าเพราะว่ามีทางอ่าหลายๆช่องหรือว่าทางไอ้เตียงเพิ่นแน่อ่ามาสัมภาษณ์มาอ่ารับหน้าที่เป็นอ่าสะพานบุญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็หลายอ่าเทื่ออยู่ได้พี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็ถือเอาโอกาสนี้แหละพี่น้องเอ้ยเข้ามาอ่าแวะเวียน อ่าอัปเดตเบิ่งครอบครัวของเขาเจ้าเนาะพ่อพี่น้อง ก็จากที่ว่าบ่จิตเข้าไปเบิ่งผมกินนี่ก็ถือว่าโอ้อยากอ่าลำบากหลายเนาะพ่อพี่น้องเดินบอนผักบอนเช้านี่แหละก็ถือว่าเออเพิ่นก็สู้เนาะพ่อพี่น้องผมกินนี่เพิ่นเก็บทานนะพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องสิเข้าไปทักทายสบายดี อ่าถามไทยเบิ่งเนาะหาการเป็นอยู่ครอบครัวของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาสิเป็นจังใดอ่าเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลา อ่าขาดเขินอ่าส่ำใดเนาะพ่อพี่น้อง พออยู่พอกินอยู่บ่หรือว่าตอนนี้ อ่าแบบว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็แบบโอ้เด็กอยาก ก็เดี๋ยวทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องสิเข้าไปหาเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องเข้าไปถามไทยเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะพ่อพี่น้องก่อนสิเข้าไปถามไทยเนาะหากะ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญเนาะอ่ากับบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องอยากให้ทางบ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้ทางบ่จิตเองก็ยินดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง เอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังไดก็เข้ามาแล้วก็อย่าพากดข้ามโฆษณาเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะพ่อพี่น้อง
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็พ่อทางน้องเพิ่นเนาะเอาบักหำสบายดี
สบายดี
โอ้โดยโดยเอาทางลงก่อนครับน้องลงก่อน อ่าคืออันน่ะเป็นครอบครัวของอันน่ะแม่เฒ่าหยังก็ฮะ
แม่เฒ่าแม่ตุพัน
แม่ตู้พันบ่
โดย
โอ้คือบักหำนี่อ่าอยู่น้ำเพิ่นนี่บ่หำ
โดย
อืมมุมเมาแท้นี่เฮ็ดหยังนี่ฮะ ให้ทานบ่
โดย
<laughs> เออ นั่นแหละเนาะพอพี่น้องก็นอนอยู่นี่บ่แต่ละมื้อนะ
โดย
โอ้เป็นวัดบ่ล่ะ <laughs> โอ้เท่าหยังก็นี่ฮะ
เจียงคำ
เท่าเท่าเท่าเตียง
เจียง
เกียงบ่
เจียง
เจียง
โดย
โอ้เท่าเจียงคำ
โดย
โอ้เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนเออให้ทางป้าลุงเพิ่นเบิ่งก่อน คืออ่าบักหำนี่คืออยู่นำแม่ตู้ พ่อกับแม่ได้ซะฮะ
ปะกันแล้ว
พ่อกับแม่ป้ากัน
โดย
โอ้แม่อยู่นี่บ่แม่นะ
แม่ จะอัน
แม่แม่เพิ่นอยู่บ้านบ่แม่
โดย
โอ้พ่อได้ซะครับ
กะเมื่ออันนั้นแหละ
เออ
จักไปไสแหละ
โอ้บ่ฮู้เลยแม่นบ่
บ่
โอ้จักปีแล้วก็นี่ฮะน้องนะ
สิบ
สิบปีน้องเจียงคำสิบปีเนาะพ่อพี่น้อง เคยได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่หำ
เคย
วันเดี๋ยวนี้ยังเข้าอยู่บ่
โดย
อยู่ห้องปไหนแล้ว
ปห้า
อยู่ห้องปห้า โอ้มีตู้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหยังให้ให้ทานบ่
โดย หีบถ่าน
หยิบทานบ่
โดย
คือตอนนี้ก็ทางบ่จิตเองก็มากับทางทีมงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาทางเบาต้าเบาเสนน้ำแน่ ก็คือเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่คือกินน้ำกันกับแม่ตู้บ่
โดย
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ย ก็เป็นจังไดเรื่องข้าวเดี๋ยวนี้ครับ
กะมีพอกินอยู่
มีพอกินเอามาแต่ทางใด
บ่าวเตียงแหละ
ไอ้เตียงบ่
โดย
ไอ้เตียงเพิ่นเอามาให้แม่นบ่
โดย
อืมโอ้ดีดีดีใจนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่าคือทั้งพ่อกับแม่น่ะป้ากันจังปีแล้วอีหละบักหำ
บ่รู้
ฮู้เลย ใหญ่ขึ้นมาน่ะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่อยู่บ่
บ่
หน้าแม่ได้เห็นอยู่เนาะ
เห็นอยู่
อืม โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยคืออยู่กันจักคนก็ฮะอ่าอยู่เฮือนนี่
ห้า
อยู่หาคนอยู่กระต๊อบนี่ได้
อยู่ลุ่มนำ
อยู่ลุ่มน้ำแม่นบ่
โดย
อืมแต่ว่าน้องนี่มานอนอยู่นี้
โดย
โอ้
โดยพี่น้องเอ้ย กะนั่นแหละ แต่ว่าคือทางปัจจุบันนี่คือคือทางน้องเองน่ะเฮ็ดเวียกซอยทางอันน่ะแม่ตู้นำแม่นบ่
โดย
โอ้เฮ็ด <coughs> ให้ทานเนาะ แต่ว่าเรื่องไม้นี่ซะน้องเอามาแต่ทางใดล่ะ
ไปหาเอาอยู่ป่าไปขนเอา
ไม้แถวนี้ได้เนาะแม่นบ่
โดยเขาเจ้าดึก
คืออาชีพหลักๆเลยแม่นบ่ครับ
โดย
อาชีพหลักๆเลยคือแบบว่าเฮ็ดทานขายเนาะ
โดย
อืมชอบเท่าใดก็เดี๋ยวนี้
บ่ฮู้
บ่ฮู้แม่นบ่ แต่ว่าบุกเป็นบุก แต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าแพรนี่คือ อันนี้เลยแม่นบ่ มีมีเปลี่ยนอยู่บ่ครับ
มี
มีเปลี่ยนอยู่ แต่ว่ามื้อนี้มุมเมาเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> โอ้แสดงว่าแบบว่าเต็มที่เนาะอ่าเฮ็ดเวียกช่วยทางแม่ตู้เพิ่นนี่เนาะ
โดย
เออโอ้หล่อเด้พี่น้องเอ้ยคนอันนี้เนาะหน้าตาดีเด้นี่เนาะ อืม แต่ว่าคือเรื่องข้าวนี่ อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยนำแน่แม่นบ่
โดย
อืม น้องพ่อพี่น้องเอ้ย ปาโตแต่ว่าคือเรื่อง บ่อนพักบ่อนเช่านี่คือบ่แม่นของเฮาแม่นบ่
บ่
เฮามาอาศัยซื่อเนาะ
โดย
โอ้คือบ่มีผู้ใดเลยบ่น้องคือบ่มีที่เป็นของตัวเองได้แม่นบ่
มี
มีบ่
โดย
ทางไหนทางไหน
เด้ในทางนี้
โอ้เป็นแบบใดหากระชื่อไหม
ซื้อตั้งแต่หึงแล้ว
โอ้ คือคือดินตั้งแต่ของแม่เฒ่าเพิ่นบ่
บ่อเตียงกับบ่อจันซื้อ
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ อ่าเคยได้ยินอยู่พี่น้องเอ้ยแต่แบบว่าทางบ่จิตเองก็บ่ได้แบบว่ามาหา เคยอ่าเคยสัมภาษณ์จักเทื่อน้องเอ้ย เออแต่ก็เข้ากล้องนำเพิ่นอยู่แล้วว่า
โดย
เออ นั่นแหละนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้าวเดี๋ยวนี้ยังอยู่ประมาณจักมื้อคำว่ากินนะ อืมยังหลายมื้อเติบบ่
โดย
อืม นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเพื่อนสารนันแต่งใกล้สิฮอดหน้า หน้าหนาวได้ได้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออ กำหน้าหนาวมานี่แฮ่งสิหนาวคักเนาะ อืม แน่น้องพ่อพี่น้องเอ้ยทางน้องๆเพิ่นก็ได้แต่ว่าอุปกรณ์การเรียนนี่ครบเบิดบ่
ครบ
ครบเบิดแล้ว อืม โอ้ไปโรงเรียนได้ซะเอาไปเอาเงินไปมื้อมื้อละเท่าไหร่นี่ฮะ
มื้อละสองพัน
มื้อละสองพันไกลบ่หามจากนี่
หลักแปด
หลักแปดเฮาไปในไหนน้องย่างไปบ่
บ่ขี่รถ
ขี่รถไปบ่ รถมาแต่ทางไหนบัดนี้
รถประตูนี่แหละ
รถประตูบ่อืมผู้นั้นได้ซะเป็นผู้ใดซะนะ
อันนี้อ้าย
อ้ายบ่หามานี่ก่อนอ่าสบายดี สิไปไสน่ะ โอ้โอ้โดยโดยโดยเอาโอเคโอเคเนาะเอาไปเอาเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าอ้ายอ้ายแท้ๆเลยนี่แม่นบ่
โดย
มีเอ้ยอ้ายน้องกันทุกคนครับ
สามนี่แหละ
สามคน ผู้ชายเบิดบ่
โดย
โอ้คือน้องนี่เป็นคนที่ที่เท่าไหร่
ที่สอง
ที่สอง แต่ว่าคือทางพ่อตู้กับแม่ตู้เพิ่นน่ะ อ่าเฮ็ดเวียกอยู่นี้เนาะ
โดย
อืมแต่ว่าผู้เป็นแม่น่ะคือเฮ็ดหยังในปัจจุบันครับ
เฮ็ดถ่านนี่แหละ
เฮ็ดทานคือกันบ่ อืมหาเรื่องนี้เพิ่นบ่ได้อยู่นี้แม่นบ่
ไผ
คือแม่น่ะ เพิ่นนอนอยู่นี่บ่
อยู่ลุ่มพู้น
นอนอยู่หลุมบ่ อืม นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ป้าโตถือว่าเป็นครอบครัวที่แบบว่าหลายคนอยู่เนาะประมาณห้าคน
โดย
อืมเคยแบบว่า มื้อที่ว่าเออทางอ้ายๆเพิ่นบ่ได้แบบว่าเอาข้าวมาให้นี่เคยอดอยู่บ่ครับ อด
เคยอยู่
อดข้าวนี่เคยอดอยู่เนาะ อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย ก็เคยเคยไปหาขออยู่บ่
บ่
บ่เคยขอแม่นบ่ อ๋อเคยแต่แบบว่าเอาของไปแลกเคยอยู่บ่ตัวนี้
เคย
เคยเอาของไปแลกเอาเนาะ เพราะว่าขอนี่เฮาบ่ได้ขอเนาะหามเนาะ อืม เอาเอาซั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าคือสิประมาณนี้น้องเอ้ยก็เป็นจังไดอ่าทั้งเฮือนทั้งซานทั้งบ้านทั้งช่องคือน้องปัจจุบันนี้ลำบากบ่
ลำบากอยู่
ลำบากติอืมอยากสบายอยู่บ่น้องฮะ
อยากอยู่
เออคือที่แบบว่าน้องอยู่ปัจจุบันนี่แบบว่า ลำบากสุดๆเลยคือคืออีหยังเนี่ยตอนนี้ครับ แบบว่าเฮาอยู่แล้วเฮาแบบว่าเออบ่คักใจเลยหั้นนะ
บ่รู้
บ่ฮู้บ่
มันหลายโพด
มันหลายโพด คืออีหยังแน่อีล่ะบ่ครับ อืม
จักแหล้ว
<laughs> จักแล้วติแต่ว่าเฮือนนี่ก็มีส่วนแน่เนาะแม่นบ่
โดย
เฮือนนี่ก็บ่แม่นเฮือนของเอ่อเฮือนเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะ
โดย
มีแต่แบบอยู่บนเดินน่ะมีแต่เดินนี่ซื่อ
โดย
บ่มีเฮือน
โดย
อืมอยากมีเฮือนเป็นของเจ้าของบ่
โดย
เออฮะ เรื่องเฮือนนี่ก็จำเป็นนะเนาะพ่อพี่น้องอีหยังอีกแน่ครับบัดนี้อยู่ไปแล้วแบบเออคิดแบบว่าลำบากใจอยู่นี่อยากเว้าอยากให้ทางคณะป้าลุงเพิ่นฟัง อืม <laughs> คิดเด้อบัดนี้เด้อเนาะ อยู่ไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่แหละเนาะลำบาก อืม <laughs> คิดบ่ออกบ่
บ่
เออแต่ว่ามันหลายโพด หลายโพดแต่ว่า ร้อยพันอ่าความลำบากเนาะ ถึงแบบว่า บรรยายมันออกมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยถึงแบบว่าคิด ไปทางไหนก็ เอ่อมีแต่แบบว่าเออต้องดิ้นรนเนาะน้องเนาะ อืมเอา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 บัดนี้ทางอ้ายสิถามเด้อ ถ้าหากว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งได้ซะน้อง เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมอยู่บัดนี้คือทางน้องแบบว่าเอออยากให้เพิ่นช่วยอีหยังแหน่ครับ
ຊ່ວຍຫຍັງກໍໄດ້
ซื้อหยังก็ได้บ่
โดย
โอ้ แต่ว่าคือเฮาตอนนี้เนี่ยคือแบบ อ่าสู้ติสู้สู้เต็มที่แล้วเนาะ
โดย
อืม เลิกโรงเรียนมาก็มาอยู่พี่เลยแม่นบ่บ่ได้ไปหาเล่นบ่
หึ
เออบ่มักไปเล่นบ่หรือว่าจังได
บ่
เออคือพามาแต่โรงเรียนก็พามาเฮ็ดเวียกช่วยทางครอบครัว โอ้ โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหลักๆเลยนี่คือทานเนาะน้องเนาะ
โดย
อืม เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้แหละทางบ่จิตเองก็ อ่าถามไทยทางน้องเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า ก็โอ้คือสิลำบากหลาย อ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำแน่แหละพูดแล้วเดี๋ยวทางมาบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิ อ่าเอาเงินให้น้องเพิ่นพอได้อันน่ะซื้ออ่าของกินแลงเด้อหามเด้อ
โดย
อ่าของกินแลงอ่าพอได้ อ่า อ่า แล้วกับข้าวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็ ให้ทางน้องอ่าสู้ต่อไปหั้นแหละเนาะหาผู้ใดเดี๋ยวทางอ้ายเองสิ เดี๋ยวสิเข้าไปหาเบิ่งทางอันน่ะ ครอบครัวเนาะน้องเนาะอ่าว่าสิเป็นจังใด อ่าบ่อนพักบ่อนเช่าก็ บ่อนนั่งอ่าบ่อนนอน ผ้าห่มผืนนอนได้ซะฮะมีเบิดแล้วบ่
มีแล้ว
มีเบิดแล้วอืมสบู่แฟบ ประเภทพวกแบบนี้เด้
มีแล้ว
มีแล้วเนาะอาบน้ำอาบในคือทั้งน้องเอง ไปอาบอยู่ทางอันนี้แม่นบ่
อือ
ฮะอาบอยู่นี่เลย เคยบกบ่น้องนี่
บ่
บ่เคยบกเลย
บ่
เออ นี่เลยพี่น้องเอ้ยแต่พังนี่เด้ เอาเอาเอาจังใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อน้องเด้อ
โดย
เอาโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นเงินอ้ายเองนี่แหละเอาให้เพิ่น อ่าพอได้ซื้อของกินแรงเด้อน้องเด้อ
โดย
อืม ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
โอ้จะให้มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยอยู่บ่
มีอยู่
โอ้มีหยังอยากเว้าจ้ะอะอยากเว้าช่วยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่ วอนผู้ใหญ่เพิ่นดูหาเว้าเป็นอยู่บ่กับผู้ใหญ่เพิ่น เออ
เคยเว้าอยู่แต่ลืมแล้ว
<laughs> เคยเว้าอยู่แต่ลืม
โดย
โอ้อยากให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือครอบครัวของน้องหั้นแหละหั้นนะ คือสไตล์นี้นะอืม <laughs> โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าคือสินั่นนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าทางบ่จิตเองก็แบบว่าเอออยากเห็นทางน้องเพิ่น อ่าเว้าเบิ่งว่าทางน้องเพิ่นสิอันน่ะเว้าได้ส่ำใดแต่ว่าหนึ่งมาก็ถือว่าเก่งเติบแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเฮ็ดเวียกช่วยทางครอบครัวได้ แล้วก็ถามไทยนี่ก็ถือว่าเอออ่า อ่าได้เรื่องอยู่เนาะพ่อพี่น้องมีแต่ว่าอดเอาสู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
ไปพาเบิ่งไปไปเบิ่งบ่อนนอนผู้ไป ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว่าภาพก็สั่นลายหูลายตาเด้บ่จิตเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าเฮ็ดจังไดซะเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าโทรศัพท์แน่ไม้กันสั่นแน่มันก็ อ่าอยากเก่าๆแล้วพี่น้องเอ้ยเออ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออตัว ไปน้องพ่อพี่น้องเอ้ย ไป ตัว ขออนุญาตเด้อเนาะ ไป ตัว วันนี้บ่หามบนพักบนเช้านะฮะ โอ้มามาขึ้นมาเทิงนี่เด้อมา อ่าแนะนำให้ทางนาป้าลุงเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเฮ้ยบนน้องนอนได้ซะฮะ
อยู่ในบ่
อยู่ในพุ่นบ่อยู่ในพุ่นจักคนก็หาม
คนเดียว
คนเดียว โอ้น้องนอนกับไผน่ะ
นอนคนเดียวเลย
นอนคนเดียวเลยโอ้ตัวนี้เลยซะ
พ่อเฒ่าก็นอนนี่
พ่อเฒ่าก็นอนนี่แม่ตู้ได้ซะ
โตะนอนลุ่ม
แม่ตู้นอนลุมผู้ โอ้ไฟฟ้านี่คือเอามาจากทางใดซะนี่ฮะ เอาเข้าเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
โดย
โตโตลงมาแล้วเนาะ โอ้มีไฟฟ้าจับเจียวอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเวลาฟ้าลมฝนตกมาได้ซะฮะ
ก็ชกอยู่นี่
บ่ได้หัวบ่
หัวอยู่
หัวอยู่บ่ โอ้โดยโดยเนาะพี่น้องมี อ่าพัดลมแล้วก็ไฟฟ้าเนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตามบรรดาบ่อนเด้อเนาะพี่น้องบ่อนเพิ่นซานเพิ่นได้อีนี่นะ ผ้าห่มผืนนอนนี่ก็ถือว่ามีแล้วเนาะอืมแต่ในมื้อนี่ก็ต้องได้เฮ็ดเวียกซุมื้อแน่นอนน้องเนาะ
ก็ซุมื้ออยู่
ต้องเฮ็ดซุมื้อเนาะ อืม นี่เด้พี่น้องเอ้ยโอ้พูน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 เพิ่นก็พากันเฮ็ดทานเนาะพ่อพี่น้องพุ่นเนาะ
มีปลากระป๋อง
อืม เพิ่นพากันเฮ็ดทานอยู่หั่นเด้พี่น้อง
ยี่ห้อของอ้าย
พุ่นทางวาตาเพิ่นก็ได้เนาะ
แต่ว่าตัวอื่นจะถาม
อ๋อโอเคสนองพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิอันน่ะประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็ได้อ่าถามไทยเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางอ่าบ่อนที่ว่าเพิ่น อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่จะเป็นบ่อนเฮือนครัวบ่
เทวดาผู้นึงเนาะ
คือเห็นดาดา หิ่งถ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย ปา โต โล โลใหม่มันบ่นี่กะ โลเก่าบ่บ่ได้เพบ่ โอ้บ่ได้เพเนาะพ่อพี่น้อง เอ้า คือสีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยผู้ใดเดี๋ยวทางบ่จิตเองสิพาทุกคนอ่าเข้าไป หาทางพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าได้ถามไทยทางน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่าอ่าความรู้ก็ ฮู้หลายแนวเติบอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าโต นั่นแหละพี่น้องเอ้ยป้า โต โอ้โดยโดยเอ้าบ่ตาสบายดี
สบายดี
โอ้
เจ้าอย่าพาเว้าดังและยันโจรยันขโมยมา
เป็นจังได๋
ทองคำห้าบาท
บ่ไหวบ่เคยเห็นจักเทื่อได้ดิ
โอ้ย
บ่เอ้ยเก็บขี้เหงื่อดีๆได้ทองคำบ่ดิ
เก็บ
โอ้โดยโดย
เจ็ดสองบ่เห็น
โอ้โดยเอ้าพ่อกับแม่สบายดีสบายดี
สบายดี
อืมอยู่ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้เบิ่งน้ำในห้าบาทนะ
พอแล้วนะจักเสียอยู่ใส่
ดอกเอ
ฮะ
ยเพิ่นเว้าไปซื่อๆไปของ
เพิ่นผู้นั้นไปถามว่าไปเก็บขี้เหยาขี้เหยาได้บ่ของแท้
โอ
สายซอย
บ่ได้
้
ของเก้เขาหนน
ดอก
ของเก้ใช่ใช่ของเก้นะ
า
บ่เห็นยังว่า
จักเอาไปถิ่มทางใดได้แล้ว
เอา เนาะ
คันเป็นคำผู้ขาก็สิเก็บไว้อยู่
เหลืองเออเหอะอยู่บักใหญ่พี่
ห้าบาทดิ
เออโอ้ย
ดูอย่างนี้มัน
เอาไปเบอร์บ่เอาอะไรมาได้เฮ็ดจังไดบัดนี้
ใส่ข้อมานั่นแหละ
เออ เอาบ่คิดว่าว่ามันเป็นของจริงนะบ่คิดบ่
บ่คิดแล้วเนาะ
มันบ่แม่นมันดอนออกเบิดแล้ว
โอ้ร้อนบ่
โดยมันดอนเบิด
บอลมันยังแดง
เออ
แล้ว
อยู่ครึ่งแล้วเว้ยของมามา
เออ
เดี๋ยวนี้มันก็ร้อนแล้
ดอนเบิดแล้ว
แต่ว่าผมเฮาเอามาน่ะยังแดงอยู่แต่ว่า
วจะไป
โดย
พอเฮามาใส่แหละ
ถือไปถือไปก็ร้อนไปร้อนไป
เออเอาแม่แล้วติของปลอมแล้วเบิ่งคือแล้วติ
เออนั่นแหละเออเบิ่งก็รู้จักแหละ
โดย ของมนนางจังสีเนาะเนี่ยเอ้ยหรือตังเฮากับตังกับ
เออ อ๋อได้อยู่ได้อยู่เอาได้อยู่ดอกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง คือคือพ่อใหญ่หยังก็ชื่อชื่อว่าจังไดก็พ่อใหญ่นี่
พ่อใหญ่ผู้
พ่อใหญ่ผู้อ่าแม่
แม่ตู่พัน
แม่ตู้พัน
โดย
โอ้ได้ของฝากของต้อนบ่นี่
โดยของฝากของตอนของเบาแสน
โอ้ย
อี
ปลากระป๋องพร้อมเนาะ
เพิ่น
อืม
โดย มาแต่ปีกายเพิ่นปีนี้เพิ่นมาอีก
<laughs> โอ้
ถึงได้มามา
นั่นแหละแต่ว่าอาชีพเฮานี่คือเฮ็ดทานเนาะแม่นบ่
โดยอาชีพเฮ็ดทานได้เนี่ยเอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละความลำบาก
อืม ผุ่นเนาะคือพ่อเพิ่นก็เก็บขี้เหงื่อพร้อมแม่นบ่
เก็บเหงื่อเข้ามาถอกมาเท
โอ
น้ำ
้
เออแต่ว่าแม่เองนี่ก็เฮ็ดทานกับลูกกับหลานนี่แหละ
โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าโตเนาะนี่คือเฮือนชาตินั่นเป็นนี่คือจับอีหยังได้นี่คือใส่รถเนาะนี่เนาะ
ใช่โลด
เจ็บมาก
หักหัวอยู่บ่
บ่จิตเอ้ยข่อยเอ่อเอาไม้ข่อยก่อนเด้
ไม่บ่
อ
อืม
มันหัวก็หัวมันหัวก็บ่หัวบ่ได้มันหัว
คอดคอดเทื่อนึงได้จักเท่าไหร่นี่แม่
นี่นะเท่านี้แหละ
ได้จักชอบนี่
ได้ได้อยู่สิบปลาย
สิไปชอบบ่
โดย
สิบห้า
เฮาไปหาเลาะ เฮาไปหาเลาะขายหรือว่าเขามาเอง
เอาไปหอดลักแปดนี่ก็เบิด
มันเขาเปลี่ยน
เออ
บนเขาปิ่งเขาจีเห็นเด้เขาปิ่งไก่ปิ่งหยังน่ะ
ตลาดลักแหวนหมดเลยเหรอ
ตีแต่ว่าเฮาเฮ็ดช้าโพดแม่นบ่
เออ
โดยเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดสาสองมาเขาบ่มีใหม่เฮ็ด เขาบ่มีเงินซื้อคือเขา
อืม โอ้นี่คือเฮาไปตัดเองแม่นนี่
เขาหา เออไปหาเก็บเอาไม้หลอนค้อนตายมา
เก็บเอาไม้ดอนคอนไต
เออ
เฮ็ดเอามันได้ใหม่ เขาบ่มีเงินซื้อ
โอ้โอ้โอ้ว่าแล้วก็คือพากันอ่าพาลูกพาหลานเฮ็ดเนาะนี่เนาะ
โดย
เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเอาต้อยอยู่เนาะถามน้องพุ่นพุ่นนั่นก็ซึมๆเนาะไอ้น้องกันเลยแม่นบ่น่ะ
อ้ายน้องกันอยู่ผู้ผู้นี้พิษผู้นี้
อืมหมอนี่บ่มักปาก
อืม
ผู้นี้พิษผู้นี้
หมอนี่บ่ปากจักดีโลด
บ่มักปากมักเว้าหรอกคนอันนี้
<laughs> เออเอาถามเพิ่นอยู่เนาะได้อยู่วะอ่าเว้าได้อยู่เนาะพอแบบว่าฮู้เรื่องแบบว่าเออพ่อกับแม่อ่าแยกทางกันไปเนาะ
แม่น
อืมวันนี้ก็ ทั้งอ่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เลี้ยงล้านบ่แม่นลูก
โดย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะ
เลี้ยงแต่ล้าน
เออ นั่นแหละนั่นแหละ ก็คือว่าเนี่ยเนาะก็ถือว่าได้อ่า เข้ามาเยี่ยมยามอ่าเยี่ยมยามทางคณะครอบครัวของแม่นี่แหละ
โดย
ก็เอาเงินอ่าพอให้เพิ่นซื้อข้าวต้มขนมอ่าเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดยจ้า
ให้ทางน้องน้องอ่าเวียงเจียงคำบ่
น้องเจียงคำ
เจียงคำบุญทวี
น้องเจียงคำบุญทวีแล้วก็อำพร
อำพร อำพรน้อยกว่าหมู่นี่
โดย
อำพรเนาะน้อย
หมอนี่เจียงคำเกือบสิถึงเจียงทอง
อืม <laughs> เกือบตึกเตียงทองเนาะ
เกือบเอ่อเป็นคำหมอนี่
เกือบยังว่า
เกือบเกือบ <laughs>
หน่อยหนึ่ง
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าอยู่ในเฮือนในชาตินี่ก็เฮามีเดินอยู่เนาะอืมแต่ว่ายังบ่มีงบในการเฮ็ดเฮือนแม่นบ่
โดย บ่บ่มีมีแต่แต่จะเสา
ได้แต่เสา
เสาจักอันเสานะ
สิบสองต้น
สิบสองต้น
เสาสิบสองเสา
เสาปูนนี่
ก็
ปูนบ่
ก็ผู้ก็ทั้งบ่เตียงหั่นแหละเพิ่นเอาแก่มา
มามาเตียงแหละเอามาวางวางพุ่นลิ้นนี่
อื มเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาจังไดก็สิเฮ็ดเฮือนใหม่บ่
โดยก็ว่าอยากไหลไม้หั่นแหละย่าเอ้ยมันเฮาก็มันบ่เฮาบ่มีทางอยู่อยู่แต่กระตูบจังซี่นี่
ก็ว่าจั่งซั้นแหละเออ
โอ
ฝนตกหลายแล้วก็
้
เออ
ปบมาแต่หลุมก็มานอนแหย่กันอยู่นี่ของทางหลุมมันอยู่บ่ได้เด้มัน
โอ้
ก่อดินบล็อกมุงสังกะสีเลยถือว่า
น้ำบ่
โดย
เออ
คือสิม่วนในใจนะคิด
<laughs> ความฝันเลยนะฮะเนาะแม่นบ่
เออ
อืมเอาจังใดก็ขอให้มีบุญวาสนาเนาะอ่ามีอนาผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยหั้นนะ
โดยสาธุว่า เออโดยเว้าว่าสิหนักๆแน่นๆแน่นี่แต่ว่าตัวผู้ขานี่เองนี่ก็คือสิบ่ปานใดจังซี่นะ
เออๆๆ
แล้ว
อยากได้ไอ้พวกนี้ติมันจัก
ได้ลูกหลานนี่นะ
เผื่อมันสิใหญ่มันบ่จักมันสิเป็นเฮ็ด
สามคนนี่ขอให้เพิ่นได้อยู่จังซี่นะ
เออ บัดหมดบุญพอเฒ่าพอใหญ่แม่ใหญ่
อืม
อืม
แหละจักเขาสิอยู่แนวใดซั่นนะ
อืมบ่แล้วก็เด็กน้อยเนาะ
อืม
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ใหญ่จนได้เอาลูกเอาเมียยังว่าเป็นสร้างบ่หรือกรรมกรมันยังยังสิเฮ็ดเอาเองเป็นอันนี้
โดย
อืม
ที่ยังน้อย
การเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่เป็นที่เขายังน้อย
อันนี้ยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
เออยังเฮ็ดยังบ่ได้
อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อันใดจังว่าคิดอยากได้ฮะ
โอ้ยเนาะเอา
คันได้ก็คือสิดีใจแล้วนะพี่น้อง
กำไดคือสิดีใจติ
ดีใจแล้วผู้ขานี่เออสิไปนอนคักๆยามใดก็นอนได้จังซี่นี่
ดีใจนะ เออ
เห็นเฮือนซานนั้นเป็นหมู่บัดโอ้คือแบบเขาเจ้าคือได้
เออ
โดย
คือมีแท้เนาะ
โดยน้อยใจเด้
เออ <laughs> โอ้
บ่ไหล โอ้
เนาะเอาเอานั่นอดเอาสู้เอาเนาะ
เฮ็ดแนวใด โดย
อ่ามีแต่ว่าพุ่นแหละถ้าหากว่าบุญวาสนาเฮามีอ่าคือแบบนี้แหละนี่ไผสิคิดสิฝันแบบว่ามีเดินเป็นของเจ้าของเนาะอ่าก็ยังมีเด้ซะ
โดย อืม
อ่าบางเทื่อบางทีบุญวาสนาเฮามันยังบ่ทันมาฮอดอืมเฮาก็คิดเอาไปนี่แหล้วมันจังบ่ท้อเนาะ
โดย เออก็คิดไปจังซั่นแล้วก็บ่ดิ้นรนดอกว่า
เอ อโยก็ดิ้นรนก็สิเป็นหยังเนาะ
ถ้าเออมีเออมียาม
ดิ้นก็เฮ็ดแนวใดสิดอก
<coughs> อืม
ถ้าว่ามียามใดแล้วก็จังอยู่คันบ่มีแล้วก็ชีวิตเฮาก็อยู่ไปจังซี่แหละล่ะเอ้ยจังใด
อืม โดยโดยเอา
ที่เฮาบ่มี
อดเอา
คันสิว่ามาเฮ็ดทานเฮ็ดที่ไปเฮ็ดเฮือนสิไปจังไดมันสิมีจังไดมันสิไหล
บ่ได้บ่ได้ อืมมีแต่แบบว่าพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
โดยพอได้แต่ซื้อข้าวบักพริกไปแดกแป้งนัวนี่ก็สาธุนี่ก็อยู่ได้ไปหลายมื้อแหละ
อืม อืมข้าวเดี๋ยวนี้ได้สาถามน้องเพิ่นว่าได้กินหลายมื้ออยู่แต่ว่าคือทางแม่ว่าจังใดอ่ากะสิได้อยู่ประมาณจักมื้อข้าวอยู่ปัจจุบันนี้
เขาเดี๋ยวนี้นี่บ่กะสิไล่อยู่ประมาณทิศปลาย
ประมาณที่ปลายบ่
โดยประมาณนั้นแหละ
อืม ก็ยังดีที่แบบว่ามีทางคณะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยนำแน่เนาะ
โดยมีทั้งผู้ใหญ่ผู้เตเพิ่นก็ซอยมาให้กินให้ยากะ
อืม อืม
พอได้เปล่าเฮ็ดทานเฮ็ดที่นี้จังซี่นะ
พอได้ พอได้ซื้อเฮงเฮาไปอีกเนาะ
ก็ได้ช่วยไป
โดย
อืมเอาเอาเอาโอเคซะพุ่นใดมันก็ค่ำพุ่นแหละเนาะ
โด
อ่ามันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นใดเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิเข้ามาอ่าพุ่นใดจังใดก็ขอให้มีนะผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าคิดเห็นเด้อเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็แบบช่วยอ่าก็ช่วยซำที่แบบช่วยได้หั้นนะ
ย โดย โด
อ่าก็อยากช่วยหลายอยู่แต่ก็เฮ็ดจังได๋ซะเนาะตามกำลังคือว่าหั่นแหละ
เออก็แล้วแต่เอื้อนแล้วแต่พ่อแต่แม่ผู้เพิ่นเมตตากรุณาว่าสันซาเพิ่นสงสาร
อื ม โดยโดย
เพิ่นผู้ใจบุญ
แล้วคันเพิ่นซอยมากก็สาธุบุญคุณจังสินะคันเพิ่น
เออ
อ่าบ่ซอยก็บ่เป็นหยังจังสินืะ
อ มได้แต่เพิ่นคิดเห็นเนาะ
แล้วแต่เพิ่นคิดเห็น
อีหยังอีหยังก็ตามแต่แม่นบ่ได้เบิดเนาะ
โดย โดย
อืมเอาโอเคจ้ะพ่อกับแม่ทั้งน้องๆก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ
โดย
เอาโอเคเอาสบายดีป้าลุงก่อนเด้อเนาะสบายดีสบายดีโอเคโอเค
สบาย
โดยเอาน้องพ่อพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้แหละน้องพ่อพี่น้องทางบัญชีเองก็คือสิได้ขอตัวเมื่อบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ในประมาณห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อเมื่อฮอดปุ่นก็ถือว่าโอ้หาเลิกเติบได้พี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอรับพี่น้องไปก่อนเอาสบายดีสบายดี โอเคพี่น้องเอ้ยกลับแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอาอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยอ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง